Give it to me like.
สวัสดีค่ะ พบกับเล็กเช่นเคยนะคะกับช่องทาง YouTube นะคะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถนะคะ Next Gen Wildtrak ค่ะ คันนี้นะคะ Wildtrak เนี่ย จะเป็นเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นเทอร์โบนะคะ 2,000 ซีซี แรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เกียร์อาจจะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ คันนี้เพิ่มเติมก็คือจะมีบวกเพิ่มแพ็กเกจไปอีก 50,000 บาทค่ะ แต่ตัวแพ็กเกจที่เพิ่มมานั้นมี ความปลอดภัยหรือระบบอะไรเพิ่มเติมนั้นเดี๋ยวเล็กขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ คันนี้เล็กแต่งเตรียมส่งมอบค่ะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเล็กขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ของเล็กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าขอบของเจ้าตัวกระจังเนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะคะ บริเวณรังผึ้งนะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะโลโก้ฟอร์ดนะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Wildtrak บวกแพ็คนะคะ ก็จะมีกล้องบริเวณหน้ารถนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ แล้วก็กล้องถอยค่ะ ก็จะมีกล้อง 360 องศาเลย ตัวบริเวณ กันชนด้านหน้าของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ของเขาก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ รุ่นตัวบวกแพ็คนะคะ ก็จะเพิ่มนะคะ ระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมดนะคะ4 จุดค่ะ ก็จะมีระบบป้องกันการชนนะคะ ระบบความปลอดภัยอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ชายด้านล่างของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ก็จะออกเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมด้วยมีห่วงลากจูงนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยค่ะ ไปที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ คิ้วล้อของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ เขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ ขนาดคิ้วนะคะ ขนาด 3 นิ้วค่ะ มากับแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะ หน้ายางของเขานะคะ จะอยู่ที่ 255 นะคะ ทับ 65 R18 ค่ะ Wildtrak ก็จะมีบันไดข้างมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ชายบันไดข้างนะคะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ แก้มข้างนะคะ ก็จะครอบด้วยสีกาไฟ กระจกมองข้างสีกาไฟ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีกล้องนะคะ ที่บริเวณกระจกมองข้างค่ะ เพราะว่าคันนี้จะเป็นตัวบวกแพ็คนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะคะ บริเวณใต้กระจกมองข้างด้วยค่ะ คันนี้นะคะเล็กเพิ่มเติมนะคะ เล็กติดกันสาดประตูให้นะคะ ทั้ง 4 บานเลย ฟิล์มเล็กให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ ลูกค้าเนี่ยเลือกเปอร์เซ็นต์เองได้เลยนะคะ ราวหลังคาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รุ่นนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้จริงนะคะ ก็ติด rack หลังคาได้เลย สายแคมปิ้งนะคะ บรรทุกเยอะๆติดตั้ง rack ได้เลย มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ พร้อมด้วยมีระบบ keyless นะคะ ที่บริเวณมือจับประตูทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ ไปที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ชุด sport bar ของเจ้าตัว Wildtrak นะคะเขาก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็คาดนะคะ บริเวณ ตัว sport bar นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ก็ทำให้รถของเรามีความสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มเติมนะคะคันนี้นะคะ เล็กได้ทำการติดตั้งนะคะ สติกเกอร์นะคะ กราฟิกเบาๆนะคะคำว่า Ranger ค่ะ ที่ด้านท้ายกระบะค่ะ Wildtrak เขาก็จะมีบันไดปีนขึ้นลงท้ายกระบะนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ กันชนท้ายสีกาไฟนะคะ พร้อมด้วยมีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ที่บริเวณเซ็นเซอร์ด้วยค่ะ มือจับกระบะท้ายนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ บริเวณมือเปิดกระบะด้วยค่ะ แล้วก็มี จุดนะคะไขล็อก กระบะท้ายได้ด้วยค่ะ โลโก้ฟอร์ดนะคะ ก็จะมีกล้องค่ะ ที่บริเวณ โลโก้ฟอร์ดด้วยค่ะ ฝากระบะของเจ้าตัว Wildtrak นะคะของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่แผงข้างนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ พร้อมด้วยเดินด้ายนะคะ ด้วยสีส้มค่ะ ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ ของเจ้าตัว Wildtrak นั่นเอง เบ้ามือจับบริเวณนี้จะเป็นสีบลอนด์ออกเทานะคะ กระจกนะคะทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกมองข้าง พับเก็บไฟฟ้านะคะ หรือว่ากรณีที่เราล็อกรถนะคะ กระจกมองข้างก็จะปิดให้เองอัตโนมัติค่ะ ล็อกประตูปลดล็อกก็จะอยู่ที่แผงข้างนะคะ พร้อมด้วยเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ปลดแค่ตัวปลดล็อกค่ะ ช่องแอร์นะคะ ก็จะครอบด้วยสีดำเงาค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ มีทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเลยนะคะ วางแก้วน้ำวาง ขวดน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ ไฟหน้าก็จะเป็น ไฟหน้าออโต้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำนะคะ หรือว่าปรับระดับเรือนไมล์นะคะ เพิ่มแสงลดแสงได้บริเวณนี้ค่ะ ปุ่ม รุ่นนี้ก็จะเป็น push start นะคะ จอหลังพวงมาลัยนะคะ จะเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เมนูภาษาไทยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ multifunction ค่ะ ควบคุมเครื่องเสียงควบคุมความเร็วที่พวงมาลัยได้เลย แล้วก็ยังเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายนะคะ ด้วยสีส้มค่ะ ก็คือเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak นั่นเอง จอกลางของเจ้าตัว Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นจอขนาด 12 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย เต็มๆมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นเมนูภาษาไทยนะคะ Android Auto Apple CarPlay รองรับระบบFord Pass ด้วยค่ะ แอร์นะคะก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับระดับความเย็นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ขยับมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ เสียบ Type C ค่ะ แล้วก็มีจุดวางโทรศัพท์เพื่อชาร์จก็คือเป็น wireless charge นั่นเอง เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed ค่ะ ด้านข้างของเกียร์นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ได้อีก 2 แก้วค่ะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ บริเวณที่พักแขนนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ พร้อมด้วยเดินด้ายด้วยสีส้มด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เปิดมาเนี่ยสามารถที่จะใส่ของได้เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จรถที่บริเวณช่อง เก็บของตรงบริเวณ ด้านข้างของคนขับด้วยค่ะ ของเจ้าตัว Wildtrak นะคะเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มค่ะ พร้อมด้วยปักนะคะคำว่า Wildtrak ค่ะ เป็นสีส้มค่ะ ทั้งเบาะซ้ายและเบาะขวาเลย เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางค่ะรุ่นนี้ ห้องโดยสารด้านหลังบ้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็จะสามารถ เก็บของสัมภาระนะคะ หรือบริเวณนี้ก็ใช้วางขวดน้ำเล็กๆได้ค่ะ บริเวณเข่านะคะจะมีช่องแอร์นะคะ ช่วย ทำความเย็นได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้าน ล่างของตัวช่องแอร์นะคะ ก็จะมีช่องเสียบUSB เสียบ Type C นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะคะ ตัวนี้ปลั๊กไฟเนี่ยรองรับ ไฟได้ถึง 230 โวลต์เลยค่ะ ก็อาจจะเป็นพวกโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่า อุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆอะค่ะ ชาร์จได้เลย ห้องโดยสารก็จะได้กว้างมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Next Gen Wildtrak สีเทาบวกแพ็คคันนี้ค่ะ แต่งไม่เยอะนะคะ เรียบๆเลยค่ะ ก็เน้นใช้งานนะคะ แต่จริงๆอ่ะรถเดิมๆของ Ford นะคะ สวยทุกรุ่นอยู่แล้วค่ะ สนใจกระบะแคปสนใจกระบะสิสนใจ Ford อย่าลืมนึกถึงเล็กนะคะ โทรหาเล็กนะคะ 0898980981 หรือจะทักมาที่ช่องทาง YouTube หรือจะทักมาที่ LINE ก็ได้เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้นะคะ สนใจกระบะแคปสนใจกระบะ4ประตู สนใจเอเวอเรสต์7ที่นั่งหรือจะสนใจเป็นแรปเตอร์นะคะ เล็กมีจำหน่ายให้ลูกค้าทุกรุ่นเลยค่ะ กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เล็กมีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศเลยค่ะ กรณีที่ลูกค้านะคะ ไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงตรงนี้นะคะ เล็กยินดีนะคะนำรถไปส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ